สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยครับ แล้ววันนี้ที่ผมขึ้นปกคลิปไว้นะว่าถ้า LuKA Doncic จุดจุดจุดดีขึ้นเนี่ย จะทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่สุดยอดขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็คือปกติก็สุดยอดอยู่แล้วนะ แต่ถ้าทำเรื่องนี้ได้เนี่ยจะสุดยอดมากกว่านี้อีกนะครับ ถ้าใครพร้อมที่จะไปค้นหาคำตอบด้วยกันในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงช่วยกด sub กันด้วยนะ ให้ถึง 10,000 sub โดยเร็วนะครับ เพื่อที่ช่องเราจะได้ทำแคมเปญฉลอง 10,000 sub ด้วยการแจกการ์ด NBA กันนั่นเองครับ ทางด้าน LuKA Doncic นะครับเนี่ยอายุเพียงแค่ 22 เท่านั้นครับ แต่ว่าเขาเต็มไปด้วย skill ต่างๆ ที่มากมายนะครับสำหรับ point guard คนหนึ่งใน NBA แล้วเนี่ยแหละครับทำให้เขาเป็นแกนหลักในการ offense ของทีม Dallas Mavericks หรือว่าทีมไหนๆก็คงอยากได้แหละครับ ถ้าเขาไม่มีสัญญาอยู่กับทีม Mavs เนาะแล้วเราลองมาไล่เรียงเล่นๆกันดีกว่าครับ ว่าเฮ้ยทางด้านของดอนชิชเนี่ยมีดีอะไรกันบ้างนะฮะ นอกจากการยิง 3 แต้มที่โหดมากๆแล้วเนี่ย การ handle ball ของเขาก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นการจ่ายในพื้นที่ยากๆ การโดน double team แต่ว่าเขาก็สามารถ pass ไปให้ผู้เล่นคนอื่นให้เล่นได้ง่าย หรือว่ากลายเป็น assist เลยก็ตามนะครับ หรือว่าตอนที่shot clock ยังบีบเนี่ย โอ้โห ทาง LuKA Doncic ก็สามารถใช้สเต็ปเท้าของตัวเองนะ สร้างส่งลูก lob pass ให้คนอื่น หรือว่าจะทำแต้มเองก็ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่ทางด้านของ LuKA เนี่ยจะสามารถทำในค่าเฉลี่ยนะครับ ได้ถึง 33.5 แต้มต่อเกมในช่วงเพลย์ออฟ อย่างที่เรารู้แหละครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะ แล้วทางด้านดอนชิชเนี่ยมันก็มีอะไรที่จะมาหยุดเขายากมากๆครับ แต่ทว่ามีเรื่องหนึ่งที่มันพอจะหยุดเขาได้นั่นก็คือการทำฟาวล์ทางด้านของ LuKA Doncic นั่นเองครับ ซึ่งทางด้านของ ESPN นะครับได้บอกว่าทางด้านดอนชิช biggest weakness เนี่ยหรือว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของดอนชิชคือการที่เขาไม่มีความแน่นอนในการยิง free throw เลยครับ แล้วไอ้ปัญหานี้แหละมันสร้างปัญหาให้กับทีมรวมถึงกับเขาเช่นกันฮะ ทีนี้เราไปดูสถิติการยิงลูกโทษของ LuKA Doncic ซะก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือตั้งแต่แกเข้ามาเล่นใน NBA นะครับจนถึงปีล่าสุดเนี่ยแกมีสถิติการยิง free throw ครับอยู่ที่ 73.5%เท่านั้นนะครับ และในปีที่แล้วเนี่ยแกได้ไปเพียงแค่ 73%เท่านั้น แต่ว่ามันก็มีเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ยิง mid range ได้ดีมากๆ ถ้าเราลองเอาสถิติมากางเนี่ยนะครับ ทางด้านของ LuKA Doncic เองเนี่ยคือ 1 ใน 9 ผู้เล่นของ NBA ที่ยิง mid range แม่นประมาณ 48%หรือมากกว่าสำหรับ attempt อย่างน้อยนะครับ 175 ครั้ง ซึ่งมันถือว่าดีมากๆใน mid range นะ แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกถูกป่าวว่าเฮ้ยคุณยิง mid range ดีแบบนี้ แต่ทำไมถึงยิง free throw ได้ไม่ค่อยดีเลย และถ้าเราลองมาเทียบกับ 9 ผู้เล่นนะครับ ที่สามารถยิง mid range ได้แม่นเท่ากับ 48%หรือมากกว่าเนี่ย มีแค่ 2 คนเท่านั้นครับ คือ LuKA Doncic กับอีกคนหนึ่งที่ ESPN ไม่บอกนะ ที่ยิงได้ต่ำกว่า 85%สำหรับ free throw ครับ นั่นแหละมันเลยเป็นเรื่องที่ เอ๊ะทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นกันแน่ เพราะฉะนั้นครับ ถ้า LuKA Doncic สามารถยิง free throw ได้แม่นขึ้นสักถึง 85%เนี่ย เขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องสุดๆ มากๆ นะ อย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปใช่ว่าถ้า LuKA Doncic จุดๆๆดีขึ้นที่ผมเฉลยไปแล้วนะ เขาจะกลายเป็นสุดยอดผู้เล่นมากกว่านี้ด้วยซ้ำครับ แต่ทีนี้ evidence หรือว่าหลักฐานมันยังไม่พอ เราจะไปดูเรื่องอื่นๆอีกครับว่า เฮ้ย มันมีหลักฐานนะว่า LuKA Doncic เนี่ยโหดจริงๆครับสำหรับเรื่องอื่นๆ อย่างแรกที่ผมได้พูดไปตอนต้นคลิปเลยนั่นก็คือแกมีการ handle ที่ดีมากๆครับ เพราะว่าถ้าเทียบการ handle จากคนที่สูง 6 ฟุต 7 เนี่ย มันทำให้ Maverick Player Development Coach เนี่ย หรือว่าเป็นโค้ชที่คอยพัฒนาผู้เล่นนะครับ อย่าง God Shammgod นะ ซึ่ง God Shammgod โด่งดังในเรื่อง dribble อยู่แล้วเนี่ย คือเขาประหลาดใจมากว่า เฮ้ย ทางด้านของ LuKA Doncic เนี่ย มีการ dribble ที่ดีขนาดนี้ได้ยังไง มีทั้งความเร็วแล้วก็ความแม่นยำด้วยนะ รวมถึงการ dribble พวกนั้นอ่ะ มันยังสามารถสร้าง move หรือว่าสร้างท่าทางต่างๆ ที่ใช้หลอกล่อคู่ต่อสู้ได้อีกด้วย ซึ่งนี่เป็นคำยืนยันจาก God Shammgod นะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนธรรมดาเนาะก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะว่า เฮ้ย ขนาดคนที่เลี้ยงบอลโหดๆยังชม LuKA Doncic ขนาดนี้ แสดงว่าเรื่องนี้เขาก็ดีมากๆจริงๆ ซึ่งไอการเลี้ยงที่ดีแบบนี้ของแกเนี่ยครับทำให้แกมีประสิทธิภาพมากๆ และกลายเป็น three level scorer และจากที่ผมอ่านบทความเนี่ยนะไอคำว่า three level scorer เนี่ยก็มาจาก 3 แต้ม mid range รวมถึงใต้แป้นนั่นเองฮะ ในเรื่องของ mid range เนี่ยผมได้อธิบายกับทุกคนไปแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้เรามาดูเรื่องการทำแต้มใต้แป้นของ LuKA Doncic กันครับ จาก dribble ที่แกสร้างมาเนี่ยมันทำให้แกสร้างพื้นที่ได้ดีมากๆนะครับในพื้นที่ของการทำแต้มใต้แป้น อย่างที่เรารู้ครับดอนชิชไม่ได้กระโดดสูงเลยไม่ได้เหมือนแซคลาวีไม่ได้เหมือนทางด้านของ Michael Jordan แต่ว่าการจบสกอร์ใต้แป้นของแกเนี่ยมีสูงถึง 66.2%นะครับในช่วงระยะ 5 ฟุตนั่นเอง ซึ่งไอ้ผลอันเนี้ยมันมาจากความปราณีตของแกทั้งการตั้งแต่ dribble เข้าไปใช้สเต็ปเท้ารวมถึงความใหญ่ของตัวและ strength ที่แกมีครับ และพอไปดูในพื้นที่ 3 แต้มนะครับทางด้านของ LuKA Doncic เป็นคนที่ on ball แล้วยิง 3 แต้มได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็น step back side step เลี้ยงมาแล้วยิง หรือว่าการจับ catch and shoot ก็ถือว่าทำได้ครับ โดยที่การยิง 3 แต้มเยอะๆของดอนชิชเนี่ยทำให้แกอยู่อันดับ 10 นะครับสำหรับ rank 3 point made หรือว่าการทำ3แต้มได้อยู่ที่ 192 ลูกในซีซั่นที่แล้วนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะ on fire ช้ากว่าคนอื่นนะ ทีนี้ในเรื่อง mid range ผมขอเพิ่มเติมนิดนึง แกก็ยังเสริมเพิ่มเติมเรื่องของแบบว่า one leg shot ของ Dirk Nowitzki การ turn around jumper ต่างๆ ยิ่งทำให้แกเนี่ยปิดยากมากขึ้นเข้าไปอีกครับ แล้วอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าแกเป็น three level scorer เนี่ย ทั้ง mid range ทั้งใต้แป้น รวมถึงทางด้าน 3 แต้มได้แล้วครับ จุดที่จะเป็นจุดใหญ่ๆทำให้แกสุดยอดไปมากกว่านี้ คือการยิง free throw ให้ได้มากกว่า 85% เขาจะกลายเป็นสุดยอดผู้เล่นในการบุกเลยทีเดียวครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านของ Luka Doncic เนี่ยจะสามารถสร้าง Impact นี้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนที่ดู Slovenia แข่งเนี่ยแกก็ยังมีปัญหาเดิมๆแบบนี้อยู่เช่นกันครับ ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะว่าจริงๆแล้วทำไม Luka Doncic ถึงไม่ค่อยแม่นในการยิงจุดโทษ ก็ต้องรอดูครับทุกคนคอยเอากำลังใจช่วย Luka Doncic ให้แกไปได้ไกลๆกันเถิดนะครับ และสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงช่วยกด sub ให้ถึง 10,000 เร็วๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ